พูดถึงนักแสดงสาวหน้าเอเชียของฮอลลีวูดในยุค เก้าสิบ ที่ผ่านมา นอกเหนือจากไปหลิงและโจอันเชนแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสาวสวยที่หนุ่มๆยุคนั้นไม่มีทางลืม ความสวย ความอึม ความเซ็กซี่ ในบทนางพญาแคสซันดราจากหนัง Scorpion King สองพันสอง คู่กับ The Rock นั่นเอง แม้ไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นดาวค้างฟ้า เนื่องจากข้อจำกัดเรื่องหน้าตาที่เป็นเอเชีย ซึ่งยากที่จะมีบทดีๆ ในหนังฝรั่งเล่นแบบยาวๆ แต่ประวัติชีวิตของเธอถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะเธอมีความงามถึงขั้นได้ครองมงกุฎ Miss Teen ยู เอส เอ หนึ่งเก้าแปดห้า และ Miss Hawaii ยู เอส เอ หนึ่งเก้าเก้าสาม เลยทีเดียว แม้เธอจะเคยร่วมแสดงในหนังใหญ่ๆ บล็อกบัสเตอร์หลายเรื่อง แต่ผลงานส่วนใหญ่รวมถึงผลงานแจ้งเกิดในวงการของเธอจะเป็นทีวีซีรีส์มากกว่า เคลลี่ แอน ฮู นักแสดง นักพากย์ และอดีตนางแบบสาวชาวอเมริกัน เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หนึ่งเก้าหกแปด ที่ฮอนโนลูลู ฮาวาย สหรัฐอเมริกา เธอเป็นลูกสาวของโฮนิต้า เปเรส สถาปนิกหญิงชาวฮาวาย และเฮอร์เบิร์ต ฮู เซลส์แมน และผู้เชี่ยวชาญด้านนกชาวจีน ซึ่งพ่อและแม่ของเธอได้แยกทางกันตั้งแต่เมื่อเธอยังเล็กๆ เคลลี่มีความสนใจในการร้องการเต้นและศิลปะการต่อสู้ martial art มาตั้งแต่เด็กๆ เธอมีย่าซึ่งเป็นนางแบบที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในประเทศญี่ปุ่น จึงเป็นแรงบันดาลใจให้เคลลี่ได้ดำเนินรอยตามในเส้นทางนางแบบในภายหลัง เคลลี่เริ่มฉายแสงแห่งความเป็นดาราด้วยการเข้าร่วมประกวดและชนะเลิศในตำแหน่ง Miss Hawaii Teen ยู เอส เอ และ Miss Teen ยู เอส เอ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า รวมถึงได้เข้ารอบ สาม คนสุดท้ายในการประกวด Miss ยู เอส เอ หนึ่งเก้าเก้าสาม ซึ่งนั่นไม่ค่อยเป็นที่ชอบใจของแม่เธอนักกับความฝันในการเป็นซูเปอร์โมเดลของเธอ ซึ่งแม่ได้บอกกับเธอว่าไม่มีที่ว่างสำหรับสาวเอเชียในวงการนางแบบอเมริกัน และห้ามเธอในการเข้าสู่วงการอยู่นานหลายปี แต่แม่ก็ไม่อาจห้ามให้ดาวเปล่งแสงแห่งประกายได้ เคลลี่ดิ้นรนและหาเส้นทางสู่วงการนางแบบจนได้ โดยเธอเริ่มต้นการเดินบนแคทวอล์กในประเทศอิตาลีและญี่ปุ่น เคลลี่เดินทางกลับสู่สหรัฐอเมริกา และได้ย้ายไปอยู่ที่ลอสแองเจลิสเพื่อเริ่มต้นชีวิตบนเส้นทางการแสดงในฮอลลีวูดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด โดยเธอได้ร่วมแสดงในทีวีซีรีส์มากมายหลายเรื่อง เช่น twenty-first Jump Street หนึ่งเก้าแปดเก้า และ Melrose Place หนึ่งเก้าเก้าสี่ เป็นต้น ส่วนผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอคือ Friday the thirteenth Part แปด Jason Takes Manhattan หนึ่งเก้าแปดเก้า Strange Days หนึ่งเก้าเก้าห้า ก่อนที่จะมาดังและเป็นที่รู้จักของคนดูทั่วโลก จากบทนางเอกสุดเซ็กซี่ของ The Rock ในหนัง The Scorpion King สองพัน สองพันสอง และมี Cradle to the Grave กับ X-Men ทู สองพันสาม เป็นหนังบล็อกบัสเตอร์เรื่องท้ายๆที่เธอแสดง ก่อนที่เธอจะเริ่มลดระดับไปเล่นหนังเกรดรองและทีวีซีรีส์มาจนถึงปัจจุบัน ในส่วนของหนังเกรดรองที่โดดเด่นของเธอ แอดแนะนำให้ดู The Tournament สองพันเก้า เลย ตัวหนังเองก็สนุก แอคชั่นระเบิดระเบ้อ ส่วนตัวเคลลี่เองนั้นก็สวย X เซ็กซี่แบบไม่มีเปลี่ยน ในส่วนของทีวีซีรีส์ที่เธอไปร่วมแสดงนั้นมีเยอะมาก รายชื่อนี่ยาวเป็นหางว่าว ชนิดที่แอดคงไม่สามารถเอามาเล่าในที่นี้ได้หมด คือมันเยอะมากจริงๆ แอดเลยคัดเฉพาะผลงานเด่นๆ ที่เธอเคยเล่นไว้ดังต่อไปนี้ นอกจากงานแสดงแล้ว เคลลี่ยังถือได้ว่าเป็นเซียนโป๊กเกอร์ตัวเอ โดยเธอได้ฝึกฝนการเล่นและเข้าร่วมในการแข่งขันในเกมโป๊กเกอร์ดังๆหลายรายการ ด้วยความสวย ความเซ็กซี่ทำให้เธอได้ขึ้นปกนิตยสาร Maxim Magazine ถึงสองครั้ง คือในปี สองพันสอง และ สองพันห้า และเธอยังได้แสดงในหนังโฆษณาไวอากราในปี สองพันสิบห้า ซึ่งแอดคิดว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะกับเธอเป็นอย่างมาก เห็นสวย X เซ็กซี่ไม่มีหยุดพักแบบนี้ เคลลี่มีอายุถึง ห้าสิบสอง ปีแล้ว เรียกว่าสวยไม่เคยส่าง เป็นสาว สองพัน ปีอย่างแท้จริง